ดูยัง
นักกีฬาวิ่ง
ตอนนี้ฝนตกนะคะ
ระวังตก
ตอนนี้ทีมสาวสวยนะคะฝนตกนะคะ ก็จะย้อนกลับที่เดิมนะคะฝนตกนะคะ กลับไปพักที่ศาลานะคะ
ที่ศาลามีศาลาเดียวนั่นแหละ
ไปกลับเลยค่ะกลับเลยค่ะ
แม่
กลับเลยค่ะฝนตกค่ะ
ฝนตก
ฝนตกนะคะฝนตกค่ะ
ฝนตกค่ะ
มาดี
นะคะ ยังดี
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
นะคะต้องต่อระดับ
เฮียมาไหมเฮีย
วางพื้นเด้อพี่ปิ๊ก พ่อเร็ว
เฮียมา เราก็กลับไปนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะ
ฝนตก
เร็วๆเฮีย
อันนี้พ่อถ่ายแล้ว พ่อเดินละล่อด้วย
ไป ไป วิ่ง วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะเฮียวิ่งมาเลย
ระวังลื่นแม่น่ะ
ไม่ลื่นค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ค่ะไม่เปียกมากอะค่ะ
เนี่ยในศาลาเนี่ย
ศาลาข้างนอกดีไหม ฝนตกนะคะพักศาลาก่อนนะคะ
ลุงบอกว่าไม่มี ลุงบอกว่าไม่มี
สาวๆนะคะสาวๆ
เราไปหากินข้าวเลย
เราไปตรงนู้นไปกินข้าวเลยก่อนแล้วก็ไปต่อไป
กินข้าวในเรือ
เราไปกินข้าว
ไปกินในเรือ
เราไปกินข้าวตรงนู้น
กินในบ้านนี่แหละมันต้องไม่
ฝนมัน
ไป
ได้
ตก
เรากินข้าวหน้าโบสถ์
อรรถรส
ฝนมันตกไง
จะกินในศาลาหั่น
มีศาลาท่าเรือก็มีนะ ไปกินข้าวเลยแล้วก็ไปต่อ
ไปที่ไหนที่
ไป
ไปเดินต่อ
โอ้ยดังง่ายเลย
เดินเดินเฮียเดินรีบเดิน อ๋อทริปนี้นะคะทริปนี้เที่ยวท่ามกลางฝนนะคะบนเกาะดอนสวรรค์นะคะ ฝนตกนะคะบนเกาะดอนสวรรค์นะคะ
เออเรียกแจ้งเนาะแต่กระเบื้อง ที่เราพวกนั่นแบบ
นี่ไงศาลานี้ก็อยู่ได้เนี่ย ไปศาลาท่าเรือเลยไหมจะได้
ใช่มันจะกว้างขวาง
ไปกินศาลาท่าเรือเลย
ใช่ค่ะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวตาไปเก็บกับข้าวให้คุณแม่ไปรอเลย เอาเราไปเอากับข้าวเลยค่ะพี่หนุ่มแล้วมากินตรงศาลาท่าเรือค่ะ
ฝนตกบ่เท่ากันนี่ ที่จะบอก ฝนตกบ่เท่ากัน
ฝนตกนะคะ เราก็เลยเดิน รอบเกาะไม่ได้นะคะ เพราะว่า ฝนตกนะคะ ก็จะ มุกกลับมาทางท่าเรือนะคะ
ที่อ่านของก่อน
โอ้ย
สบายสบาย
พ่อเป็นคนของจริง พ่อระวังลื่นนะ
โอ้โอ้แล้วน้อง ต้นไปไหน
นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะฝนตก
เออนั่นแหละที่แล้ว
ไปวิ่งไปรับจอย วิ่งไปรับห่อข้าวกับเขาหน่อย นั่น
เออแล้วนั่งแล้วเขาเก่งอยู่ในแมวแข็งแรง โอ้แข็งแรงแข็งแรง มันแรงแข็งแรง
ว่าไปถือช่วยเพื่อนหน่อยนะ ไปรับเพื่อนหน่อย
ป้าน้องจะหัก
อานะบอกไปถือเขาซอยมูก็ยังไปอยู่ โอ้ยถ่ายตอนไหนก็ได้ดอกถ่ายรูปน่ะ
ฉันว่าไว้กล้องเธอ
เออ
ตายจะได้ก็ได้ลูก
เข้าใจเพื่อนหิ้วของมาลืมเต็มเลยนะ โอ้มาดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศค่ะฝนตกนะในทางขึ้นท่าเรือนะคะ ทางขึ้นท่าเรือนะคะ เราก็มาหลบอยู่ทางขึ้นท่าเรือกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินในเกาะแล้วนะคะ ฝนตกแรงอยู่นะคะ เนี่ย ฝนตกแรงอยู่นะคะ
อะไรค่ะได้อยู่ได้อยู่นั่งเลย
เอานั่งเลย
นั่ง
ค่ะ
ยาวได้ไหม
ฝนตกค่ะฝนตก
ทางเขาไปก่อน
แปลกนะ จะเรียกหอกใบบัวใบบัวแล้ว เขาจะ
อืม
ไปซับน้ำแล้ว
เออ
ปิ้วปิ้วปิ้วเออแปลกเลย
ไป ผู้บอยเนี่ย
โชคดีแต่เราไหว้พระแล้วเนาะ
มาอะไรเด้อ
ลูกอะไร ลูกอะไรนะลูกอะไร
แล้วคอยไปยึดมา
เอามาจากไหนเอามาจากไหน
เอามาจากบ้านมาเรียน
โอ้
อ๋อ
เพื่อนว่าเพื่อนเขาเก็บมาจากดอนสวรรค์นะ
ห่วย
เก็บไม่ได้นะ
บ่ได้
ว่าอันนี้มันเป็นตะเก็บสักอย่างเนาะดอนสวรรค์ โอ้
เก็บภาพสวยๆไง ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าวกันนะคะ
แล้วนี่เพิ่งเปิดอะไรเพราะอันสาขาใหม่เพราะทางหาทาง
มีอะไรมาปูต่อจากนี้อีกไหม
ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
นี่มีอะไรมาปูต่อจากนี้อีกไหม
ไม่มีแม่
เอาวางเลยก็ได้
วางเลยเนาะวางเป็นสองสอง
มีแค่นั้นตรงนี้มันหยด
จ้า
ตารู้อ่ะ
ฝนตกนะคะฝนตกค่ะ
เราอยู่นี่น่ะแม่อยู่เราอยู่ข้างในอยู่นี่
ไม่เป็นไร
อันนี้เด็กมา
ฝนตก เรากำลังจะกินข้าวกันนะคะ
ไม่มืดเหรอ วงการเขย่าเอาเลย
จักโมงแล้วเพลเหรอ
เขย่าเขย่า
ถึง 10:50 10 โมงครับ แล้วก็บอกว่า ไป ได้กัน ครับเหมือนเมืองในหมอกเลยเหมือนเมืองในหมอกเลย ไปที่นี่สวยต้นไม้ต้นไม้หนึ่งงามคือในหมอกเลย ไอ้ดูมายืนตรงนี้นี่มายืน บอกที่ตรงนี้เราเห็นต้นไม้ตรงนี้คือในหมอกเลย
คลิปนี้นะคะเมียไปดูซิมีอะไรกินบ้างนะ
ยังแค่บางเสาโต้เลย
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ